ในที่สุดสุดยอดนักล่าแห่งกาแล็กซี่ก็ได้ปะทะกันแบบซึ่งๆหน้ากับเบ็นเทนนีสันสักทีหลังจากศึกครั้งนี้กินระยะเวลามากว่า ห้า ปีตั้งแต่เบนภาคคลาสสิกเลยงานนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอนแล้วเบนกับรูคจะเอาชนะสุดยอดศัตรูตัวนี้อย่างไคเบอร์ได้ไหมเราไปพบกับบทสรุปแบบยาวๆของตอนจบ Ben 10 Omniverse ซีซั่นที่หนึ่งกันครับ
When lives are on the line,
It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราหยิบเรื่อง Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราวของ part นี้จะเริ่มต้นด้วยการย้อนกลับไปในเหตุการณ์เมื่อ ห้า ปีก่อน ตอนที่เบนยังเป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบอยู่เลย ซึ่งเป็นเหตุการณ์เดียวกับตอนแรกของภาค Omniverse เนี่ยแหละครับ ตอนนั้น โฟร์อาร์ม ที่เหมือนกันมันจะชนะเจ้ามาแวร์ แต่กลับถูกมันสวนกลับด้วยการปิดใช้งาน Omnitrix ซึ่งทำให้เบนแปลงร่างกลับเป็นเด็กอีกครั้ง ก่อนภาพจะโชว์ให้เราเห็นว่าตอนนี้เจ้ามาแวร์มันคัดลอกทุกอย่างของ Omnitrix เอาไว้เรียบร้อยแล้ว และนั่นเป็นเป้าหมายหลักของมันตั้งแต่แรก ก่อนที่ fight นี้จะจบลงด้วยการที่เบนแปลงร่างเป็นฟีดแบ็กและเจ้ามาแวร์มันก็หนีไป โดยที่เบนเองก็คิดว่ามันเจ๋งจริงปราบพวกเมคามอฟได้ด้วย แต่หารู้ไหมว่าเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นในอีก ห้า ปีให้หลังแล้วภาพก็จะตัดมาที่ปัจจุบัน เบนกับรูคกำลังเล่นเกมแข่งรถของซูโม่สแลมเมอร์กันอยู่ แต่ยังไม่ทันไรเลย พวกเขาก็ถูกเจ้าหมาของไคเบอร์ที่แปลงร่างเป็นแคลปโดเซอร์เข้ามาโจมตีแบบระยะเผาขน แน่นอนว่าเจอพวกตัวใหญ่ๆเนี่ยฮิวมังกาซอต้องออกมาและจัดมาเลยพี่ใหญ่ แต่ก็เหมือนเคยนะครับฮิวมังกาซอไม่ได้หรอก แต่ได้เป็นสติงฟลายแทน ซึ่งก็เป็นการแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนคู่บุญของเบนครั้งแรกในภาคนี้นั่นเองเออ นี่มันใกล้เคียงกับคำว่าฮิวมังกาซอยังไงวะเนี่ย แต่แม้ว่าจะได้เอเลี่ยนไม่ตรงใจ เบนก็ยังพลิกแพลงด้วยการใช้เมือกของสติงฟลายยึดเจ้าแคลปโดเซอร์เอาไว้อยู่กับที่ได้ แต่ขณะที่เบนกำลังได้ใจเนี่ย อยู่ๆเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นก็แปลงร่างกลายเป็นบัคลิซาร์ดแล้วพ่นแก๊สละลายเมือกของสติงฟลายได้อย่างง่ายดาย ทำเบนกับรูคประหลาดใจมากที่เจ้าสัตว์ประหลาดที่โผล่มาเนี่ยมันมักจะสามารถแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนแก้ทางเหล่าเอเลี่ยนของเบนได้ทุกครั้งเลยมันทำได้ยังไงเนี่ย ก่อนที่บัคลิซาร์ดจะเข้าจู่โจมสติงฟลายทันที แต่ก็ยังโชคดีที่มีรูคคอยใช้โปรโตทูสุดยอดอาวุธช่วยเอาไว้อยู่ ก็เลยรอดออกมาได้ ทีเนี้ยเบนก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังไงคราวนี้ฮิวมังกาซอต้องมาแล้วเหรอวะ แต่ก็ได้วายมัดมาแทนอีก ทั้งคู่ปล้ำกันอยู่สักพัก แล้วเราจะสังเกตเห็นว่าเจ้าไคเบอร์มันแอบสังเกตการอยู่ห่างๆและส่งเสียงหวีดออกมาจากลำคอ ซึ่งเสียงนั้นเป็นมลพิษกับโสตประสาทของไวมัดมากๆ และทำให้เขากลับมาเป็นร่างปกติทันที ขณะที่รูคเองก็จะเข้าไปปกป้อง ระหว่างที่เบนยังอุดหูอยู่ ก่อนที่เจ้าบัคลิซาร์ดมันจะใช้แก๊สพลางตัวและกำลังจะหนีไป ซึ่งเบนเองจะถามรูคว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอแน่นอนว่ารูคที่มีประสาทสัมผัสไม่แรงเท่ากับไวมัสก็ต้องตอบว่าไม่ได้ยินอยู่แล้วและสุดท้ายเจ้าบักลิซาร์ดก็แปลงร่างกลับเป็นหมาเหมือนเดิมและวิ่งหนีไปโดยที่รูคจะยิงพลาดเป้าแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอีกด้วยซึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังขับกลับฐานกันเนี่ยรูคก็จะบอกว่าเราควรออกไปตามล่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นนะแต่เบนก็จะพูดแบบเราจะเสียเวลาไปตามหามันทำไมอ่ะในเมื่อยังไงมันก็ตามล่าเราทุกวันอยู่ดีแต่ทางรูคเองไม่เชื่อในกลยุทธ์นั้นเราต้องใช้ยุทธวิธีเชิงรุกจัดการกับมันแทนที่จะยอมเป็นเหยื่อให้มันล่าสิเพราะเท่าที่รูคเห็นและวิเคราะห์มาเนี่ยเจ้านั่นมันไม่ธรรมดาเลยนะเพราะทุกครั้งที่เบนแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวอะไรอะนะอย่างเช่นตอนแปลงร่างเป็นสติงฟลายมันก็จะแปลงเป็นบัคลิซาร์ดสายพันธุ์ที่ล่าสติงฟลายตามธรรมชาติซึ่งก็จะบีบให้เบนต้องแปลงร่างเป็นวาบิแมนเซอร์หรือไวมัสตามชื่อที่เบนตั้งเพื่อจัดการกับบัคลิซาร์ดอีกทีนึงและขณะที่เบนแปลงร่างเป็นไวมัสเนี่ยไอ้เจ้านั่นมันก็จะแปลงร่างเป็นสัตว์นักล่าของไวมัสอีกทีหนึ่งด้วยซึ่งมันเป็นกลไกของนักล่าที่ไม่ธรรมดาเลยแหละครับนี่แหละคือสิ่งที่รูคบอกว่ามันไม่ใช่สัตว์ประหลาดปกติที่เราเคยเจอซึ่งก็ทำให้เบนประหลาดใจอยู่พอสมควรที่รู้ว่าเหล่าเอเลี่ยนในออมนิทริกซ์ทุกตัวเนี่ยต่างก็มีนักล่าตามธรรมชาติที่ชนะทางพวกมันอยู่ทุกตัวด้วยงานนี้บอกเลยว่าไม่หมูซะแล้วสิแล้วหลังจากคิดไปคิดมาเนี่ยเบนก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาเคยเห็นสัญลักษณ์บางอย่างบนตัวสัตว์ประหลาดแต่ละตัวที่มันแปลงร่างด้วยมันมีสัญลักษณ์คล้ายกับออมนิทริกซ์เลยพนันได้ว่าอุปกรณ์นั่นคงทำให้มันแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดนักล่าต่างๆแน่นอนซึ่งมันก็ใช่จริงๆด้วยครับเพราะนั่นมันคือเนเมทริกซ์ที่มีไว้แก้ทางออมนิทริกซ์โดยเฉพาะเพียงแต่ว่าเบนกับรูคยังไม่รู้ความจริงข้อนี้นั่นเองซึ่งระหว่างทางเบนก็จะว้าวุ่นนึกถึงแต่เจ้านี่ตลอดทางจนเห็นหมาจรจัดธรรมดากลายเป็นหมานักล่าเลยทีเดียวซึ่งข้อที่ทั้งคู่เอะใจตรงกันยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือเสียงนั่นที่ประสาทสัมผัสของไวมัสได้ยินจนปวดหูเนี่ยมีแค่เจ้านั่นกับไวมัสที่ได้ยินแต่รูคกลับไม่ได้ยินเพราะงั้นก็พนันได้เลยว่าต้นตอของเสียงต้องเป็นเสียงคำสั่งจากใครบางคนที่สั่งการลงมาหาเอเลี่ยนที่มีประสาทการได้ยินที่ยอดเยี่ยมอย่างเช่นวาบิแมนเซอร์และพวกหมาอย่างแน่นอนทั้งคู่เดินทางมาหาปู่แม็กซ์เพื่อจะถามไถ่ข้อมูลเผื่อว่าปู่จะรู้อะไรบ้างซึ่งก็มาช่วงที่ปู่แม็กซ์กำลังจับเอเลี่ยนมาทำแกงอยู่พอดีซึ่งรสชาตินั้นมันเป็นรสชาติที่รูคคุ้นเคยอยู่แล้วปู่ก็เลยตักให้รูคชิมซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เบนจะถามปู่แม็กซ์ว่าจะเอายังไงกันดีอ่ะตอนเนี้ยมันมีเอเลี่ยนที่แปลงร่างได้กำลังไล่ล่าเขาอยู่แถมมันยังมีสัญลักษณ์แบบเดียวกับออมนิทริกซ์ด้วยซึ่งปู่แม็กซ์ก็จะตอบแค่ว่าสัญชาตญาณของหลานน่ะมันแม่นอยู่แล้วหลานคิดว่ายังไงล่ะซึ่งคำตอบของเบนเรียกว่าแสบมากๆครับผมคิดว่าเราต้องใช้ยุทธวิธีเชิงรุกจัดการกับมันแทนที่จะยอมเป็นเหยื่อให้มันล่านะครับแทนที่จะให้มันล่าเราเราจะออกล่ามันแทนซึ่งรุกได้ยินแบบนั้นก็เฮ้ยนี่มันคำพูดของฉันนี่หว่าแต่ก็เถียงอะไรไม่ได้เพราะว่าตัวเองกำลังซดน้ำแกงอยู่สรุปแล้วว่าการมาหาปู่แม็กซ์ไม่ได้ข้อมูลที่อยากจะรู้สักเท่าไหร่แต่ก็ได้ความมั่นใจกลับมาว่าความคิดของรูคนั้นถูกต้องเรานี่แหละจะต้องเป็นฝ่ายออกล่ามันเองและ เราจะให้ทุกคนจำตรงจุดนี้ให้ดีนะครับ เพราะมันเป็นจุดตัดสินแพ้ชนะในศึกครั้งนี้ได้เลย เออ แล้วก็ตอนระหว่างที่มาเนี่ย เบนจะเจอกับ Hoverboard ที่ Tetrax เคยให้มาตั้งแต่ตอนภาคเด็กภาคคลาสสิกนู่นเลยอีกด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าไอเทมชิ้นเนี้ยก็จะมีส่วนสำคัญมากๆ ในการต่อสู้ในอนาคตด้วย เบนกับรูคกลับไปยังอันเดอร์ทาวน์อีกครั้ง เพื่อตามหาสัตว์เอเลี่ยนตัวนั้น เบนเองต้องการสื่อแบบเก๋าๆ เนียนๆ แต่ฝั่งของรูคนั้นเป็นสายบู๊แล้วก็ไล่เค้นถามผู้คนแถวนั้นด้วยความรุนแรง และมองว่าการทำแบบเนี้ยจะช่วยลดผู้ต้องสงสัยได้ ซึ่งมันก็จริงครับ แต่วิธีของรูคนั้นมันดูจะเป็นเผด็จการตำรวจไปสักหน่อย นี่เราเป็นผู้พิทักษ์นะ ซึ่งคำพูดของเบนเนี่ยทำเอารูคถึงกับเดือด และพูดออกมาว่าไอ้ขี้คุยเอ้ย เอาละสิครับ พอเบนได้ยินแบบนั้นปุ๊บ ก็รีบหันมาหารูคนี่นายว่ายังไงนะ และทั้งคู่ก็เริ่มปะทะคารมใส่กันอย่างรุนแรง คุณบอกว่าคุณช่วยจักรวาลมาแล้วนับไม่ถ้วนงั้นเหรอ แต่ครั้งไหนบ้างอะที่คุณทำมันได้ตัวคนเดียว ก็ศูนย์ครั้งยังไงล่ะ เพราะทุกครั้งจะมีใครคอยช่วยสนับสนุนคุณอยู่ตลอด ผมน่ะช่วยคุณมาหลายครั้งแล้ว ทั้งที่รู้จักกันไม่นาน ผมอึ้งมากที่คนอย่างคุณเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งคำพูดของรูคนั้นเรียกว่าบาดลึก แทงใจดำกรีดลงไปในอกของเบนเลย นี่นายจะหาเรื่องฉันใช่ไหม อยากจะวัดกันสักตั้งใช่ไหมล่ะ และเบนก็ทำท่าจะแปลงร่าง ซึ่งทำเอาเอเลี่ยนในอันเดอร์ทาวน์ฮือฮากันใหญ่ สงสัยจะได้ดูมวยกันอีกคู่ซะแล้ว แต่ทว่ารูคนั้นกลับไม่เล่นด้วย และขอบายไม่เอาด้วยแล้วกลายเป็นคู่หูกับคนแบบเนี้ยก็จะเดินหันหลังไป เบนก็หันหลังกลับไปอีกทางด้วยเช่นกัน ดูเหมือนทีมที่เคยจะเป็นทีมได้แตกลงเรียบร้อยแล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะครับ รูคยังขับรถมาใกล้ๆเบน และโยนเสื้อกับ hoverboard พร้อมข้าวของทั้งหมดมาใส่เบนด้วย และยังโยนตราช่างประปาที่เบนไม่ต้องการแล้ว ลงพื้นก็จะขับรถทับตรานั่นจนแหลกละเอียดอีก คือเรียกว่าตัดขาดกันอย่างไม่ใยดี และอย่าได้มาเผาผีกันอีกเลย โดยที่เรื่องบาดหมางทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ก็อยู่ในสายตาของไคเบอร์ตลอดเวลาด้วยซึ่งหลังจากนี้เรื่องราวจะพาเราย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วอีกครั้ง มันคือช่วงที่มัลแวร์เอาข้อมูลของ Omnitrix ที่ก๊อปปี้มาเนี่ยไปให้ใครบางคนที่รังลับของมัน ซึ่งเราจะรู้ว่าคนที่มัลแวร์ไปหาก็คือหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของเบนเทนภาคนี้อย่างด็อกเตอร์ไซโคบอส เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ทรงปัญญาอย่างเซเลโบครัสเตเชียนที่ไม่ถูกกับชาวกาแวนอย่างพวกแอดมัสนั่นเองและแม้ว่าสิ่งที่มัลแวร์หามานั้นมันจะเป็นแบบแปลนของ Omnitrix ที่ยังไม่สมบูรณ์มาก คัดลอกมาได้แค่บางส่วนเท่านั้น แต่มันก็เป็นส่วนสำคัญที่มากพอ เพราะมันเป็นพิมพ์เขียวและแบบแปลนทั้งหมดของ Omnitrix ซึ่งด็อกเตอร์ไซโคบอสก็งงว่านี่เองไปเอามาได้ยังไงเนี่ย มัลแวร์ก็เลยบอกว่ามันเอามาจากมนุษย์โลกลูกรักของแอสมัสอย่างเบนเทนิสัน ซึ่งก็ทำเอาด็อกเตอร์ไซโคบอสเนี่ยถึงกับหัวเราะออกมาเลย อย่างแกเนี่ยนะเอาชนะเบนเทนได้ทำให้มัลแวร์โมโห เจ้านั่นน่ะไม่ได้ฝีมือเลิศล้ำขนาดนั้นหรอก ส่วนแกก็ทำตามที่เราตกลงกันไว้เถอะ จงสร้าง Omnitrix มาให้ข้าซะ สมองอย่างแก ทำได้หรือเปล่าเถอะคือเรียกว่าเป็นบทสนทนาที่บลัฟกันไปมาระหว่างตัวร้ายนะครับซึ่งดรไซโคบอสก็จะบอกว่าการสร้างไอเทมแห่งจักรวาลระดับ ยี่สิบ อย่างออมนิทริกซ์เนี่ยเป็นเรื่องหมูๆสำหรับเขาอยู่แล้วมันง่ายพอๆกับที่พวกเด็กน้อยกาวานมันอึเรียราดนี่แหละและฉันผู้นี้จะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าชาวเซเลโบครัสเตเชียนนั้นฉลาดกว่าพวกกาวานขนาดไหนโดยเฉพาะไอแอสมาจอมเห็นแก่ตัวและปัญญาอ่อนอีกไม่นานจะได้เห็นดีกันว่าใครกันแน่ที่เหนือกว่าโดยเจ้าดรไซโคบอสที่ต้องการจะเหนือกว่าแอสมัสเนี่ยมันต้องการจะสร้างออมนิทริกซ์ที่เก่งกว่าซึ่งตอนเนี้ยมันได้ครบทุกอย่างที่ต้องการแล้วแต่ขาดเพียงอย่างเดียวก็คือ ดี เอ็น เอ เอเลี่ยนตัวที่สำคัญสำคัญซึ่งเขารู้ว่าใครที่จะหา ดี เอ็น เอ เหล่านั้นที่อยากได้มาให้แล้วภาพก็จะตัดมาที่ปัจจุบันคนที่ดรไซโคบอสหมายถึงและจ้างให้ไปล่า ดี เอ็น เอ เอเลี่ยนทั้งหมดจากออมนิทริกซ์มาเนี่ยก็คือไคเบอร์สุดยอดนักล่าแห่งจักรวาลนี่แหละหลังจากที่ศึกษาเบนเทนิสันมาพอสมควรบัดนี้ถึงเวลาที่หมอนี่จะลงมือล่าเบนเทนอย่างจริงจังแล้วหลังจากที่ไม่มีรูคเนี่ยเรียกว่าเบนก็เคว้งอยู่พอสมควรแล้วก็เดินหาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดนั่นด้วยตัวคนเดียวแต่ก็คว้าน้ำเหลวมาทุกทีทำไมเวลารูคทำมันดูง่ายจังนะเบนพูดถึงตอนที่รูคเค้นข้อมูลจากผู้คนซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเบนก็จะนึกไอเดียดีๆออกเอ๊ะนั่นมันร้านของแพ็กมานี่นะไม่แน่ว่าร้านของเจ้าจิ๋วอาจจะมีนกหวีดที่ไว้ใช้เรียกหมาเอเลี่ยนด้วยย่านความถี่เสียงเดียวกับคนที่ล่าเขาก็ได้แต่ไม่ว่าจะเป่าสักกี่อันเนี่ยก็ไม่เจอสักทีแต่ทว่ามันจะมีอยู่อันหนึ่งที่เป่าปุ๊บหมาของไคเบอร์ที่หูดีได้ยินเข้าก็มุ่งหน้าตรงมายังร้านของแพ็กมาทันทีซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เบนแปลงร่างเป็นไวมัสเพื่อมาฟังเสียงนกหวีดพอดีด้วยไคเบอร์นั้นได้เป่าเสียงในลำคออีกครั้งเป็นคำสั่งให้หมาของเขาโจมตีทำเอาไวมัสเนี่ยปวดหูขึ้นมาอีกครั้งเบนได้คืนร่างเดิมแล้วบอกว่าเอานกหวีดอันนี้แหละแต่แพ็กมาก็งงเพราะเขายังไม่ได้เป่านกหวีดเลยนะหลังจากนั้นเจ้าหมานักล่าก็คำรามเสียงดังทำเอาสัตว์เลี้ยงหนีกันกระเจิงและร้านของแพ็กมาก็พังอีกตามเคยก่อนที่เบนนั้นจะโดนเจ้าหมานั่นลากออกมาข้างนอกโดยที่ไคเบอร์มันก็ยืนรออยู่แล้วซึ่งเบนนั้นได้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจเพราะแผนการที่เอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อเดินไปทั่วอันเดอร์ทาวน์แบบเนี้ยได้ล่อให้ศัตรูตัวเป้งหลงมาติดกับได้จริงๆด้วยไงล่ะแกจะปล่อยหมาของแกเมื่อเหนื่อยแทนแกอีกนานไหมล่ะเบนพูดยั่วไคเบอร์ก่อนทั้งคู่จะกระโดดเข้าใส่กันทันทีซึ่งการเผชิญหน้ากันครั้งแรกนั้นแน่นอนว่าเบนโดนไคเบอร์สยบอย่างง่ายดายเพราะหมอเนี่ยมาศึกษาเบนเทนมาตั้งห้าปีแล้วจนมั่นใจทุกอย่างว่าเขาคือเหยื่อที่สมควรแก่การล่าและจุดอ่อนคืออะไรไคเบอร์มุ่งเป้าไปที่ข้อมือของเบนอย่างเดียวเลยถ้าแปลงร่างไม่ได้สักอย่างอ่ะมันก็แค่เด็กสิบหกธรรมดาธรรมดานี่แหละเหตุผลที่ข้าไม่ออกหน้าก่อนหน้านี้เหรอก็เพราะข้าจะกำจัดแกด้วยตัวเองยังไงล่ะเจ้าเบนเทนิสัน ไคเบอร์ต่อยเข้ามาอย่างแรง แต่เบนนั้นหลบได้ และเปิดโอกาสให้แปลงร่าง แต่ก็ตามคาดครับ อยู่ๆออมนิทริกซ์ก็ดันใช้ไม่ได้ในช่วงคับขันอีกแล้วซะงั้น เบนก็เลยต้องใช้ hoverboard โชว์ความพริ้ว หลบหนีการโจมตีของทั้งสองนักล่า ถ่วงเวลาให้ออมนิทริกซ์ใช้งานได้อีกครั้ง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ว่า hoverboard จะโดนไคเบอร์เอาสไนส่องจนพัง แต่เบนก็แปลงร่างได้พอดี และก็ถึงเวลาที่ แคลชฮอปเปอร์จะออกโรงอีกครั้งข้าไม่สนหรอก แกจะแปลงเป็นตัวอะไรก็ช่าง เหยื่อทุกสายพันธุ์ย่อมมีนักล่าโดยธรรมชาติ ไคเบอร์กล่าว พร้อมส่งเสียงหวีดให้หมาแปลงร่างเป็นมิวคิเลเตอร์ เอเลี่ยนนักล่าแคลชฮอปเปอร์ที่เบนเคยแพ้ทางมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเบนก็จะแปลงร่างเป็นอาร์โมดิโลเพื่อแก้ทาง แต่เจ้าหมานั่นก็แปลงร่างเป็นสแลมเวิร์มที่เป็นนักล่าของอาร์โมดิโลอีกทีหนึ่ง สุดท้ายเบนได้แปลงร่างเป็นฮีทบลัสและไล่ต้อนเจ้าไคเบอร์ไปจนมุมก่อนจะอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยเก่งถึงขนาดจัดการผู้พิชิตอย่างวิลแก๊กซ์ได้ แล้วแกล่ะ เอาอะไรมามั่นใจถึงคิดว่าตัวเองจะปราบคนที่เหนือกว่าวายร้ายพวกนั้นอย่างฉันได้ ซึ่งไคเบอร์นั้นตอบกลับเพียงแค่ว่า ก็ชั่วโมงบินยังไงล่ะที่เหนือกว่า ก่อนจะสั่งให้แคลปโดเซอร์นักล่าเผ่าพันธุ์ของฮีทบลัสเข้าโจมตีจนกระเด็นไปเลย ซึ่งครั้งสุดท้ายนี้เบนก็จะบ่นว่าขอละออมนิทริกซ์อันใหม่ ขอแค่เปลี่ยนเป็นฮิวมังกาซอให้ฉันเนี่ยมันจะตายได้ยังไงเนี่ย แล้วเบนก็แปลงร่างอีกครั้ง แต่ไม่ได้ฮิวมังกาซอเหมือนเดิมครับ แต่ได้เป็นบอลวีวิลมาแทนด้วยความที่เคยแปลงร่างเป็นตัวนี้ครั้งแรก เบนก็จะไม่รู้พลังของเจ้านี่สักเท่าไหร่ แถมพอจับทางได้กลับถูกหมานักล่า แปลงร่างเป็นเทอร์รันชูล่ามาแก้ทางบอลวีวิลอีก งานเนี่ยรออะไรล่ะครับ เพ่นสิบอลวีวิลหนีมาตามท่อระบายน้ำและมาโผล่ข้างบนเมืองเบลวูด ซึ่งไคเบอร์กับหมานักล่าก็จะตามมาด้วย โดยที่หมอนั่นส่งเสียงหวีดให้หมากลับมาร่างเดิม ก่อนที่ตัวมันจะเข้ามาเผด็จศึกเบนจนสลบไป และยกร่างของเบนเทนขึ้นมา ประกาศชัยชนะพร้อมเสียงหัวเราะสุดชั่วร้าย ในที่สุดการตามล่าเหยื่อทรงคุณค่าอันยาวนานก็สำเร็จ เบนเทนิสันถูกนักล่าที่เก่งที่สุดจับตัวได้เรียบร้อยแล้วเบนนั้นถูกจับมาที่ยานลับของไคเบอร์ ซึ่งเป็นที่กบดานของมัน ที่นี่จะประดับไปด้วยซากของเหยื่อทั้งหลายที่มันเก็บไว้เป็นถ้วยรางวัล ซึ่งเบนเองก็กำลังจะเป็นหนึ่งในนั้น โดยไคเบอร์มันตัดชิ้นส่วนของแจ็คเก็ตเบนที่เป็นตัวเลขสิบมาเก็บเอาไว้เป็นถ้วยรางวัลเช่นกัน แต่เนี่ยแค่ของรางวัลเรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะ เพราะของจริงที่มันอยากได้เป็นรางวัลแท้จริงเนี่ยคือแขนของเบนเทนิสันข้างที่สวมออนิทริกซ์ต่างหาก ซึ่งเบนก็แบบนี่แกคิดว่าแกเป็นคนแรกเหรอที่หมายจะเอาออนิทริกซ์ของฉันน่ะวายร้ายอย่างพวกแกไม่รู้ตั้งกี่รายแล้วที่เคยลองดีกับฉันตั้งแต่อายุสิบขวบน่ะรายหนึ่งตามล่าฉันไปทั่วแต่สุดท้ายก็จบลงที่โดนขังในมิติเนาซึ่งถ้าใครจำก็ได้นะครับเหตุการณ์ที่เบนพูดถึงเนี่ยมันคือเหตุการณ์ตอนคลาสสิกที่เบนขังเควินกับวิลแก๊กซ์ให้ตายซากในมิติเนานั่นเองไม่ว่าแกจะพลามอะไรก็เชิญเถอะเบนเทนิสันตอนเนี้ยแกเป็นของฉันแล้วและถ้าหวังว่าจะพูดอะไรถ่วงเวลารอเพื่อนของแกมาช่วยก็อย่าหวังเลยฉันรู้ว่าแกกับลูคทะเลาะกันที่อันเดอร์ทาวน์และทำลายตราช่างประปาไปเรียบร้อยแล้วโถเบนผู้น่าสงสาร ตอนแรกก็ถูกญาติและสหายชาวออสโมเซียนทิ้งไป มาตอนนี้ก็รู้อีก แกควรปฏิบัติตัวกับเพื่อนให้ดีกว่านี้นะเทนนิสัน แต่เบนเองก็พูดไม่เลิก แล้วบอกว่าคนอย่างแกก็ไม่ต่างกันหรอก ไอ้คนที่หลบอยู่แต่ข้างหลัง แล้วให้หมานักล่าทำหน้าที่แทน จริงๆที่ภารกิจจับตัวฉันสำเร็จเนี่ยคนที่ลงแรงมากสุดมันคือหมาแกต่างหาก แต่นี่กลับโดนแกเคลมไปเฉยเลย ซึ่งไคเบอร์ที่ฟังแบบนั้นก็ไม่พอใจมากๆ ที่เบนเรียกคู่หูของเขาว่าหมา เพราะเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่หมา แต่มันเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์นักล่าอย่างอดูเบียนบัสเคอร์เป็นสุดยอดเอเลี่ยนนักล่าที่ถูกฝึกมาอย่างดีต่างหาก ซึ่งเบนก็แบบเออยังไงมันก็แค่หมาตัวหนึ่งที่สวมออนิทริกส์เก๋นะทำให้ไคเบอร์เดือดและเดินมาหาเบนแล้วบอกว่ายังไงข้าก็ต้องขอบคุณสหายเก่าของแกอย่างเมาแวร์แหละนะที่มอบไอเทมแปลงร่างให้กับสัตว์นักล่าของเขาทำเอาเบนเนี่ยตกใจมากๆเพราะเบนจำชื่อนั้นได้ที่เคยประมือกันเมื่อห้าปีที่แล้วตอนยังเด็กแล้วภาพนั้นก็จะย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วอีกครั้ง ตอนที่มาแวร์ได้พิมพ์เขียวของ Omnitrix ที่ไม่สมบูรณ์นักมามอบให้กับดรไซโคบอสซึ่งหมอเนี่ยก็พยายามปรับแต่งอุปกรณ์จากแบบแปลนนั้นให้กลายเป็นของชิ้นใหม่ มันคือ เนเมทริกซ์นั่นเอง แต่ตอนนั้นนะมันยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาดก็แต่เหล่า ดี เอ็น เอ ของเอเลี่ยนนักล่า เพราะงั้นนั่นก็เลยเป็นหน้าที่ของพรานนักล่าที่เก่งที่สุดในกาแล็กซี่ไคเบอร์ผู้นี้นั่นเองที่รับหน้าที่นั้นและนำเนเมทริกซ์ออกไปตามเก็บ ดี เอ็น เอ ของเหล่านักล่านั้นมา โดยเราจะเห็นไคเบอร์พิชิตทั้งแคลปโดเซอร์ บัคลิซาร์ดไปจนถึงสแลมเวิร์มและเหล่านักล่าทั้งหลาย ก่อนจะเก็บ ดี เอ็น เอ ของมันมาบรรจุไว้ในเนเมทริกซ์จนกระทั่งได้ ดี เอ็น เอ นักล่ามาครบ ขาดก็แต่ผู้ที่จะทดลองอุปกรณ์ชิ้นนี้ว่ามันได้ผลหรือเปล่า ซึ่งไคเบอร์นั้นได้เจอนักล่าผู้ที่จะเข้ามาเป็นหนูทดลองให้กับโปรเจกต์นี้โดยบังเอิญในมิติเนา ซึ่งเขาคนนั้นก็คือฟิลเพื่อนช่างประปาเก่าแก่ของปู่แม็กซ์ที่เคยถูกขังไว้ในมิติเนาเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่ภาคคลาสสิกนั่นแหละครับไคเบอร์ได้จับตัวฟิลมายังห้องทดลองของดรไซโคบอสซึ่งที่นั่นไคเบอร์ดรไซโคบอสแล้วก็มาแวร์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อดูการทดลองครั้งนี้เนเมทริกซ์ถูกบรรจุลงที่หน้าอกของฟิลโดยที่เจ้าตัวไม่เต็มใจและเปลี่ยนให้เขากลายเป็นนักล่าที่แปลงร่างได้ก่อนที่จะออกทำภารกิจด้วยการออกล่าเบนกับครอบครัวที่กำลังมาแคมปิ้งตกปลากันอยู่โดยฟิลได้แปลงร่างเป็นเทอร์โรลันชูล่าเข้าจู่โจมซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเบนจะแปลงร่างเป็นฮีโร่ตัวเก่งตอนเด็กของเขาอย่างฟีดแบ็กอีกครั้งและดูดซับใยพลังงานของเทอร์โรลันชูล่าก่อนเกิดการต่อสู้ขึ้นอยู่สักพักแต่อยู่ๆตัวของเทอร์โรลันชูล่าเนี่ยก็น้ำลายฟูมปากขึ้นมาเหมือนว่าร่างของฟิลนั้นจะทนกับผลข้างเคียงของเนเมทริกซ์ไม่ไหวและเปลี่ยนร่างกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมพร้อมกับเบนที่ออมนิทริกซ์ก็หมดเวลาพอดีด้วยตอนนี้คำถามในหัวของทุกคนคือเต็มไปหมดฟิลมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงออกมาจากมิติเนาตอนไหนเพราะครั้งล่าสุดแกถูกขังอยู่ในนั้นนี่แล้วทำไมเพื่อนของปู่เนี่ยถึงแปลงร่างเป็นแมงมุมยักษ์นั่นได้แต่ยังไม่ทันได้คำตอบอะไร ร่างของฟิลก็ถูกวาร์ปกลับไปซะก่อน ซึ่งคำตอบเหล่านั้นก็คาใจเบนกับครอบครัวมานานกว่า ห้า ปีจนกระทั่งทุกวันนี้แหละครับเบนถึงได้รู้คำตอบที่แท้จริงว่ารอบนั้นที่ฟิลบุกมาโจมตีแล้วก็หายตัวไปเนี่ยมันคือการทดสอบเนเมทริกซ์ครั้งแรกของพวกสามตัวร้ายนั่นเองแล้วภาพก็จะตัดมาที่ปัจจุบันไคเบอร์บอกว่าฟิลไม่อาจทนความโหดร้ายของ ดี เอ็น เอ นักล่าของเนเมทริกซ์ได้เพราะงั้นเขาก็เลยต้องให้เจ้านักล่าตัวเนี้ยมาแบกรับสิ่งนั้นเอาไว้แทนซึ่งมันรับความดุดันนั้นได้แบบสบายๆเพราะถูกฝึกให้เป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วแต่เบนก็แบบนี่ขนาดฝึกมานะไอ้เจ้าหมานี่ก็ยังโง่มาเดินตามไอ้คนพูดมากนี้อยู่ต้อยๆเลยแบบนี้เนี่ยเหรอที่เรียกว่านักล่าตัวจริงแล้วอีกอย่างนะไคเบอร์ถ้าแกเจ๋งจริงอ่ะทำไมแกถึงใช้เวลาตั้งห้าปีถึงจะจับฉันได้ล่ะเพราะถ้าเป็นวิลแก๊กส์นะใช้เวลาแค่ห้านาทีก็จับฉันได้แล้วอ่ะเรียกว่าคำพูดของเบนนั้นลูบคมของไคเบอร์มากๆทำให้ไคเบอร์เดือดจัดและปลีเข้ามาจะสังหารเขาแต่กลับชะงักเอาไว้ก่อนเพราะถ้าเบนไม่อยู่เนี่ยอำนาจต่อรองของเขากับพวกดรไซโคบอสที่ต้องการออมนิทริกซ์และตัวเบนเทนิสันจะลดลงอย่างมากมันก็เลยหันหลังและพลามอะไรไปเรื่อยซึ่งก็ตกหลุมพรางของเบนเข้าอย่างจังเพราะเบนอาศัยจังหวะที่หมอนั่นหันหลังเอาอาวุธนักล่าของไคเบอร์นั่นแหละตัดเชือกและใช้ออมนิทริกซ์แปลงร่างเป็นฮิวมังกซออีกครั้งแต่เออกลับได้เป็นแรดมาแทนนะนะแต่ไม่เป็นไรแรดจอมเกลี้ยกล่อมก็เพียงพอแล้วที่จะตบแกให้ยับไคเบอร์ซึ่งไคเบอร์เองจะสั่งให้หมานักล่าหยุดสู้เพราะงานนี้เขาจะเป็นคนสยบเจ้าเบนจอมปากดีนี่เองซึ่งเบนเองก็ไม่รอช้าต่อยเจ้าหมานั่นกระเด็นและเข้าปะทะซึ่งซึ่งหน้ากับสุดยอดนักล่าแห่งกาแล็กซี่ทันทีทั้งคู่เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดและชิงไหวชิงพริบกันแบบสุดมันแต่สุดท้ายแล้วไคเบอร์ที่ชั่วโมงบินมากกว่าก็ใช้วิชาสะกดจุดที่สามารถทำให้เหยื่อทุกสายพันธุ์อ่อนระทวยได้จัดการกับแรดจนเบนหมดแรงและกลับคืนร่างเดิมคราวเนี้ยก็ถึงคราวต้องเผด็จศึกสักทีเจ้าดรไซโคบอสกับมาแวร์คงไม่ว่าอะไรหรอกมั้งถ้าข้าจะส่งคืนตัวของแกแค่บางส่วนและเจ้าไคเบอร์ก็จับเบนยกขึ้นมาหวังจะเจือนแขนข้างที่สวมออนิทริกซ์อยู่แต่ทว่าจู่ๆร่างของไคเบอร์ก็ถูกไฟช็อตและล้มลงมันคือสายฟ้าสีส้มที่พวกเราคุ้นเคยกันมากๆใช่แล้วแหละครับมันคือปืนสายฟ้าจากโปรโตทูอาวุธสุดเทพของรูคบังโก้นั่นเองเซอร์ไพรส์รูคปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับจับกลุ่มไคเบอร์ช้าไปหน่อยไหมเนี่ยรุกฉันต้องเอาประวัตินั่นนี่มันเล่าถ่วงเวลาจนไม่รู้จะเล่าอะไรแล้วเนี่ยเบนกับรุกกลับมาร่วมมือกันอีกครั้งก่อนที่ทั้งคู่จะยิ้มให้กันทำเอาไคเบอร์นั้นงงไปไก่ตาแตกไม่มีใครที่จะแกะรอยยานของข้าได้นี่นะสุดยอดนักล่ามือฉมังไม่มีวันทิ้งร่องรอยเด็ดขาดก่อนที่เบนเนี่ยจะหยิบตราของช่างประปามาโชว์งั้นฉันก็คงเป็นนักซ่อนแอบที่เก่งกว่าแกละมั้งแต่แต่แต่ข้าเห็นแกทำลายตรานั่นไปแล้วที่อันเดอร์ทาวน์นี่นะเอ่อดูท่าแกจะหมายถึงกระป๋องโค้กอันนี้อะนะรูคพูดแล้วก็หยิบกระป๋องน้ำอัดลมมาให้ดูก่อนที่เรื่องทั้งหมดอาจจะเฉลยว่า เบนกับรูคนั้นวางแผนแกล้งทะเลาะกันมาตั้งแต่แรกแล้ว ทั้งหมดก็เพื่อหลอกล่อให้ไคเบอร์ปรากฏตัวมาจับเบนไป แล้วรูคก็จะได้ตามแกะรอยจนมาเจอยานลับลำนี้นั่นเอง ฝีมือการแสดงของนายไม่เลวเลยนะเพื่อน สุดท้ายแล้วตอนที่ไปปรึกษากับปูแม็กซ์จนมั่นใจว่าแผนของรูคที่จะไม่กลายเป็นผู้ถูกล่าอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย แล้วเราต้องใช้ยุทธวิธีเชิงรุกมันได้ผลจริงๆด้วย และทำให้พวกเขาอยู่เหนือกว่านักล่าที่เก่งที่สุดในกาแล็กซี่นะตอนนี้นั่นเอง ว่าแต่เนี่ยน่ะเหรอคนที่บอกว่าตัวเองเป็นนักล่าที่เก่งที่สุดในกาแล็กซี่น่ะแค่เห็นกับดักแกยังไม่รู้เลย แต่ทว่าทั้งหมดนี้ที่ทั้งคู่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยกลับเป็นการซ้อนแผนของไคเบอร์ไอ้หมอนี่มันอ่านทุกอย่างออกตั้งแต่แรกแล้ว และวางแผนซ้อนแผนเพื่อล่อให้ทั้งคู่มาติดกับของมันอีกทีนึงต่างหากก่อนจะเปิดฉากสู้กับพวกเบนทันที หลังจากแผนซ้อนแผนตลบกันไปมาเนี่ยก็ถึงคราวที่ต้องเจอกับศึกตัดสินสักที ซึ่งเบนเองจะโดนแคลปโดเซอร์จับอยู่ และกำลังจะแปลงร่าง แต่รูคนั้นเตือนก่อนว่างานเนี้ยอย่าแปลงร่างเป็นสายพันธุ์ไพโลไนท์หรือเผ่าพันธุ์ของฮีทบลัสเด็ดขาด เพราะไพโลไนท์อ่ะมันแพ้ทางแคลปโดเซอร์ทีเนี้ยเบนมารู้จักนิสัยของ Omnitrix อันใหม่ดี ก็เลยพูดแบบตรงๆไปเลยว่า ฉันรู้ว่าแกไม่เคยจัดเอเลี่ยนให้ตามที่ขอเลย เพราะงั้นครั้งเนี้ยจัดฮีทบลัสมาให้ฉันหน่อยนะเพื่อน โอ้แม่เจ้า เสียงของฮีทบลัสถึงกับบ่นออกมา นี่แกจะกวนฉันไปถึงไหนวะเนี่ย ไอ้เจ้าออมนิทริกส์ก่อนที่ฮีทบลัสจะโดนแคลปโดเซอร์เอเลี่ยนนักล่าตามธรรมชาติจัดการอย่างง่ายดายและคายออกมากลายร่างเป็นเบนเหมือนเดิมอ่ะทีเนี้ยไหนๆแกก็จัดให้ตามคำขอแล้วเจ้าออมนิทริกส์งั้นคราวเนี้ยได้เวลาสักทีนะ ออกมาเลยเพื่อนฮิวมังกะซอแต่ถ้าว่าฮิวมังกะซอที่ไหนเลยเว้ย สุดท้ายกลับได้อาโมดิโลมาแทนอีก ซึ่งไคเบอร์ก็จะส่งเสียงหวีดให้หมานักล่าแปลงเป็นสแลมเวิร์มมาแก้ทางอาโมดิโลอีกแล้ว โดยที่เบนจะต้องต่อสู้กับสัตว์นักล่า ส่วนรูคเองก็จะตามจัดการกับไคเบอร์ และหาต้นตอของเสียงให้ได้ว่าเสียงหวีดที่สั่งให้หมานักล่าแปลงร่างมันมาจากไอเทมอะไรของไคเบอร์ขณะที่ยานของไคเบอร์นั้นก็จะขับออกมาจากรัง และการต่อสู้จะเป็นไปอย่างดุเดือดท่ามกลางน่านฟ้า ฝั่งของเบนเองต้องต่อสู้กับหมานักล่า โดยที่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนตัวอื่นๆเรื่อยๆ แต่ก็มักจะถูกเสียงหวีดของไคเบอร์เปลี่ยนร่างหมาให้กลายเป็นเอเลี่ยนนักล่าของเอเลี่ยนที่เบนแปลงร่างอยู่ตลอดทำให้การต่อสู้นั้นตึงมือมากๆ ขณะที่รุกเองที่ตามหาต้นตอของเสียงก็เข้าปะทะกับไคเบอร์แบบตัวต่อตัวผลัดกันได้เปรียบกับพลาดท่ารุกเองได้จับขาไคเบอร์และเข้าประกาศตัวในนามของช่างประปาฉันขอจับกลุ่มตัวนายและขอให้ส่งอุปกรณ์ส่งเสียงหวีดที่ใช้สั่งการสัตว์เลี้ยงมาเดี๋ยวนี้แต่ไคเบอร์นั้นไม่ยอมจำนนและขัดขืนการจับกลุ่มแต่สุดท้ายแล้วดาบอันแข็งแกร่งของสุดยอดนักล่าก็ไม่สามารถสู้กับอาวุธที่พลิกแพลงได้ทุกสถานการณ์อย่างโปรโตทูของรูคได้และรูคก็เอาชนะมันมาได้ในที่สุดขณะที่เบนเองก็กำลังจะพลาดท่าให้กับมิวคิเลเตอร์เอาเถอะออมนิทริกซ์ฉันยอมแพ้แล้วจะตัวไหนก็จัดมาเถอะหลังจากเบนตัดพ้อกับออมนิทริกส์เนี่ยเขาก็ตบนาฬิกาลงแต่ทว่าครั้งนี้ในที่สุดเอเลี่ยนที่เบนขอมาตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ตามใจหวังสักทีได้เวลาฮิวมังกะซอออกโรง หลังได้ฮิวมังกาซอสมใจอยากเนี่ยเบนก็คึกใหญ่และไล่อัดมิวคิเลเตอร์เป็นเด็กเลยขณะที่ด้านของรูคที่ตามหานกหวีดสุดท้ายก็หาไม่เจอและถูกไคเบอร์ที่ฟื้นขึ้นมาสวนกลับก่อนที่หมอนั่นจะส่งเสียงหวีดอีกครั้งให้มิวคิเลเตอร์แปลงร่างเป็นไทแรโนพีดเอเลี่ยนนักล่าฮิวมังกาซอโดยธรรมชาติและรูคก็จะรู้ความจริงว่าไอเทมนกหวีดนั้นน่ะมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วแต่เป็นตัวมันนั่นแหละคือคนที่ส่งเสียงหวีดจากลำคอซะเองก่อนที่ฝั่งของเบนจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้งซึ่งการต่อสู้ของเอเลี่ยนตัวใหญ่ยักษ์บนหลังคายานเนี่ยก็ทำให้ยานเริ่มจะเสียการควบคุมโดยไคเบอร์รีบมาคุมยานด้วยตัวเองทันทีแต่ก็เหมือนจะไม่ทันการซะแล้วสุดท้ายแล้วไคเบอร์มันก็เลยยอมให้ยานตกได้แต่มันจะไม่ยอมปล่อยเหยื่อไปเด็ดขาดเลยส่งเสียงหวีดสั่งให้ไทแรโนพีดเผด็จศึกฮิวมังกาซอซะซึ่งเจ้านั่นก็พ่นใยมาพันฮิวมังกาซอเป็นดักแด้และกำลังจะกินเบนเข้าไปแต่ทว่าเบนนั้นใช้ไหวพริบแปลงร่างกลับมาเป็นเด็กซ่อนตัวอยู่แถบหนึ่งของดักแด้ก็เลยไม่ถูกกินและตัดสินใจแปลงร่างครั้งสุดท้ายขอความกรุณาพี่หน่อยเถอะนะออมนิทริกซ์ครั้งนี้อยากจะขอความช่วยเหลือแบบบิ๊กเบิ้มซะหน่อยอ่ะขอแบบที่มันเป็น way บิ๊กเบิ้มเลยนะพวกแต่แทนที่จะแปลงร่างเป็น way big ออมนิทริกซ์กลับจัดให้เบนกลายเป็นเกรแมตเตอร์เอเลี่ยนที่ตัวเล็กที่สุดเลยซะงั้นคือหน้าตาของเบนเนี่ยบอกทุกอย่างแล้วแหละครับว่าเซ็งขนาดไหนอะนะแล้วประเด็นคือเกรแมตเตอร์ถนัดคิดแต่ไม่ถนัดสู้ซะด้วยสิคิดสิเบนคิดขณะที่เบนกำลังหาทางสู้กับเอเลี่ยนบิ๊กเบิ้มอยู่เนี่ยรูคที่รู้แกวไคเบอร์ก็ใช้โปรทูยิงเมือกไปปิดปากและลำคอของไคเบอร์ซะมันจะได้สั่งการให้สัตว์เลี้ยงแปลงร่างไม่ได้ในระหว่างนี้ซึ่งก็เปิดโอกาสให้เกรแมตเตอร์คิดหาทางเอาชนะซึ่งเบนเนี่ยจะคิดวิธีหนึ่งขึ้นมาได้ที่แม้แต่เอเลี่ยนตัวใหญ่ยักษ์ก็สามารถเอาลงเบนได้แอบกระโดดขึ้นไปบนท้ายทอยของไทแรโนพีดและใช้วิชาสะกดจุดที่ไคเบอร์เคยใช้กับเขาก่อนหน้านี้ทำให้เอเลี่ยนไม่ว่าจะสายพันธุ์ใดก็ตามอ่อนแรงและสงบลงได้เบนเอาชนะมันมาได้อย่างสวยงามซึ่งจังหวะนั้นเองก็เป็นจังหวะที่ยานกำลังเสียหลักและกำลังจะดิ่งพสุธาเบนก็เลยขอให้แปลงร่างเป็นตัวที่บินได้ครั้งนี้ออมนิทริกซ์จัดให้อย่างสวยโดยแปลงร่างเป็นบิ๊กชิลและตรงเข้าไปในยานเพื่อช่วยเหลือรูคงานเนี่ยได้หนาวแน่ไคเบอร์ก่อนบิ๊กชิลจะใช้พลังแช่แข็งแช่ไคเบอร์กลายเป็นน้ำแข็งใสและช่วยรูคมาได้สำเร็จก่อนที่เบนจะใช้พลังเยือกแข็งทำลายผนังของยานและพารูคหนีออกมาข้างนอกก่อนที่ยานของไคเบอร์จะหม่งโลกนี่สินะที่เป็นข้อพิสูจน์ว่าเบนเทนนิสันสามารถเอาตัวรอดได้โดยไม่ต้องให้ใครมาช่วยซึ่งเบนเนี่ยมันพล่ามพร้อมกับอุ้มรุกอยู่กับมือแต่ทว่าพอพูดจบปุ๊บออมนิทริกซ์ก็หมดเวลาพอดีทั้งคู่ก็เลยกำลังจะตกลงมาจากที่สูงแต่โชคยังดีที่มียานลำหนึ่งมารับเอาไว้ได้ทัน ยานของปู่แม็กซ์นั่นเอง ขณะที่ภาพจะให้เราเห็นว่าไคเบอร์กับสัตว์เลี้ยงกำลังหนีตายจากยานที่หม่งพระสุธามาอย่างทุลักทุเลไอ้เจ้าเด็กแสบเบนเทนิสันมันจะต้องชดใช้อย่างสาสมไม่ต้องห่วงไปนะเจ้าเพื่อนยากเราจะจัดการกับมันเองแต่ทว่าตอนนั้นเองอ่ะเสียงของใครบางคนก็ดังขึ้นมาจากซากไม้ข้าเองก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกันไคเบอร์ไม่งั้นจะเป็นตัวเจ้าเองที่ต้องชดใช้ในตอนนี้มาแวร์กับดรไซโคบอสได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าไคเบอร์ซึ่งเป็นการกลับมา reunion ของสามตัวร้ายหลักของภาคนี้ในช่วงองก์แรกและหลังจากนี้แหละครับจะเป็นของจริงที่เบนกับรูคต้องเผชิญกันแล้วก่อนที่ Ben 10 Omniverse ซีซั่นที่หนึ่งจะจบลงที่ฉากฉากนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Ben 10 Omniverse ตอนจบของซีซั่นแรกโคตรมันเลยใช่ไหมล่ะครับครบรสมากๆทั้งมุกตลกกรุบๆแอคชั่นจัดเต็มเบนแปลงร่างแบบรัวๆคือทุกอย่างที่เราชอบเนี่ยถูกอัดใส่เข้ามาในภาคนี้ทั้งหมดเลยเรียกว่าเป็นภาคที่ service แฟนๆไม่แพ้ภาคไหนเลยจริงๆนะครับว่าแต่ทุกคนน่ะคิดเห็นยังไงกันบ้างกับช่วงแรกของ Ben 10 Omniverse สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราเล่าเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse แบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะและถ้าใครที่หลงมาดูครั้งแรกแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากติดตามให้กันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ